ณ ต้นไม้แห่งหนึ่ง มีลูกแมวอยู่สามตัวด้วยกัน ได้แก่ สีดำ สีน้ำตาล และสีเทา สีเทาและสีน้ำตาล ผู้คนต่างสนใจและรับเลี้ยงไป เหลือเพียงแต่แมวน้อยตัวสีดำที่ไม่มีใครสนใจ และไม่มีใครต้องการ จนเวลาผ่านไป แมวดำตัวน้อยได้ใช้ชีวิตอย่างแมวจรจัดคุ้ยหาอาหารตามกองขยะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ อีแมวบ้า ออกไป อีแมวอัปมงคล อย่ามาคุ้ยขยะแถวนี้นะ
อย่าไปอยู่ใกล้มันนะ
เดี๋ยวก็ซวยกันหรอก
อีแมว
สกปรก
อย่าเข้าใกล้มันนะแมวดำนี่
ผี อีแมวอัปมงคล
ไอตัวอัปมงคล
แกออกมาเถอะ
ใครๆก็ต่างแสดงความเกลียดชัง และให้ร้ายแมวดำตัวน้อยทั้งๆที่มันก็เป็นเพียงลูกแมวตัวเล็กตัวหนึ่งเท่านั้น จนกระทั่งฟ้าเป็นใจ
เอ๊ะ มาทำอะไรตรงนี้น่ะ ไม่เปียกหรอ กลับบ้านกับฉันไหม ไม่มีใครทำอะไรเธอได้แล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วง
สุดท้ายแล้วแมวดำตัวน้อย ก็ได้พบความสุขที่แท้จริง